งานแต่งนัตตี้กับนักธุรกิจพันล้าน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ PRvariety ขอแสดงความยินดีกับเขาทั้งคู่ด้วยค่ะ กับงานแต่งของนัตตี้นันทนัทและเจ้าบ่าวแมนณัฐภูมิค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ บรรยากาศงานแต่งของทั้งคู่เนี่ย บอกเลยว่าอบอวลไปด้วยความโรแมนติกและกลิ่นอายของความรักมากๆค่ะ ซึ่งนัตตี้นะคะ ยูทูบเบอร์สาวสุดฮอตสละโสดเป็นคนแรกของกลุ่มค่ะสำหรับกลุ่มของสามสาว ก้อยอรัชพร นัตตี้นันทนัทและดีมอภิชยาค่ะ ซึ่งในงานนะคะจะมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมอวยพรและเป็นสักขีพยาน ส่วนเส้นทางความรักของเขาทั้งคู่นะคะสองคนเนี่ยเจอกันจากกิจกรรมของคณะนิเทศศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อนๆเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันค่ะ จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็สานสัมพันธ์กันเรื่อยมา จนกระทั่งถึงวันนี้แต่งงานกันแล้วในที่สุด ซึ่งณจุดนี้นะคะ บอกเลยว่านัตตี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นภรรยาพันล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงแล้วก็แอดมินขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ น่าอิจฉามากๆค่ะ ส่วนโปรไฟล์ของแม่ณัฐภูมิแอดมินจะทำไว้อีกคลิปหนึ่ง ก็อย่าลืมไปกดจิ้มและเข้าไปส่องกันนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset